สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีดผ้ากันนะคะ ก่อนที่จะไปดู ต้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูให้เวลา 5 นาทีนะคะ 5 4 3 2 1 0 หมดเวลา เดี๋ยวมาดูกัน โอ๊ย ตอนนี้ นี่ค่ะ ใช้อันนี้นะคะ เตารีดแบบไม่เสียบปลั๊ก รีดให้เลยนะคะ เหลือ
เออ
นี่ค่ะ
เสร็จไหม เดี๋ยวได้ลงคลิปเลย ลง YouTube เลย
มา เดี๋ยวพ่อมาม่ามาถ่าย นี่ค่ะ ดูก่อน ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย อย่างเนี้ยที่มันสวย
อ่ะ เรียบร้อยยัง
ยัง เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูการ์ดวันแม่ เพราะว่าวันแม่นะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันแม่นะคะ แต่กินขนมก่อนนะคะ แป๊บนึง
เธอวางไว้แบบนั้นเนี่ย ผ้ามันจะไหม้นะ
ไม่ไหม้ เอ้า
เอาไปวางไว้ที่เหล็กเลย
เดี๋ยวผ้าไหม้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปกินขนมก่อนนะคะ แป๊บนึงค่ะ
อะไร ผ้าไม่กิน
นี่ นี่ค่ะ ขนมนี่ นี่เลยนะคะ แล้วดูด้านในนะคะ กินแทะกินหมดแล้วค่ะ ใครไม่รู้มาแทะกิน นี่ขนมปังนะคะ เดี๋ยวจะจุ่มลงไปเข้าในนี้นะคะ สตรอเบอรี่
ตัวสูงเกิน
แล้วก็เอาเข้า อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เตารีดไม่ไหม้ค่ะ ดูสิ นี่ค่ะ
นี่เลยที่น่า ปีที่แล้วก็ยังไม่เข้าวันนี้
นี่สีชมพูแบบนี้ค่ะ ก็มาสามารถซื้อได้ที่เซเว่นท็อปด้วยนะคะ อร่อยมาก แต่ท็อปมันมีเยอะนะคะ เพราะว่ามันกว้างกว่า
อร่อยเลย
อร่อยค่ะ
สายมันเยอะ
มันมีช็อกโกแลตด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่กิน ค่อยกินทีหลัง
อย่าถ่ายนานเกิน อ่ะ ปิดได้แล้วลูก เดี๋ยวลง YouTube ด้วย เร็ว อ่ะ บ๊ายบาย ปิดคลิปได้แล้ว นั่งนาน
แป๊บนึง โชว์เพื่อนกินขนมอยู่ นี่ค่ะ จิ้มให้มันเยอะๆ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ อร่อยมากเลยค่ะ
ถ้าอยากดูคลิปไอ้ที่เขากินของญี่ปุ่นอะ
เขาต้องว่าอย่างนั้น
ASMR อัสมา
อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาอีกอันนึงมาก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกอันนึงก็แทะเดี๋ยว จิ้ม นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ นี่ แกะแล้ว อันนี้ก็แทะได้เหมือนกันนะคะ ดูสิ นี่แกะ แต่ล้อเล่นค่ะ มันคืออันเก่า <laughs> ล้อเล่น
น้องมากแค่คนละน้องนั้น ทำค่าย
นี่ค่ะ จิ้มแล้วก็กิน
เอโล โล ไม่ดัดแปลง คนใส่เองก็เอง น้ำมัน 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 แหนเขา มีคุณท่านด้วย แต่ไม่มีเส้น
นี่ งำ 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 แหม ค่ะ
ไฟ
นี่ไงวะ โอ้
นี่หมาถึงไม่ได้เลย
อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยจิ้มช็อกโกแลตให้ดูนะคะ ถ้าใครชอบช็อกโกแลตอะ ต้องรอช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวจิ้มแล้วนะ นี่จะจิ้มตรงนี้เลยนะคะ จิ้มเนี้ย นี่ค่ะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อร่อยมาก
ไป
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า
ไม่มีข้อแม้ไป
ไทยไม่มีข้อแม้
พอแล้วลูกเดี๋ยวโทรศัพท์มาม่าโหลด ทาง พอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
ลาก่อน
เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ